สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกุ้งนะคะ
ค่ะ วันนี้มากินอะไรคะ
มากินกุ้งค่ะ
ค่ะ น้องกุ้งมากินกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องมิ้นท์ พญาไพรชาแนลนะคะ นี่ก็มากับเมนูกุ้งนะคะ แล้วก็แมงกะพรุนนะคะ นี่ เคยมากินรอบหนึ่งละ อันนี้ก็เอาอีกรอบหนึ่ง
กินแล้วนะ
มา น้องกุ้งเอาไหนคะ
กุ้ง
เอากุ้งใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็แคบหมูนะคะ
มาจุด
แคบหมู อันนี้แหละ อันนี้แหละ เดี๋ยวแม่กินแมงกะพรุนก่อน ให้กินแล้วนะ
โอเคค่ะ
อืม กรุบกรุบ อร่อย น้องกุ้งลองกินดูไหมคะ
หนูไม่ชอบ
แมงกะพรุนค่ะ อืม
นี่ค่ะกุ้ง
อืม กุ้งตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลองกินดู
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม ไม่น้ำจิ้มสิ
ไม่จิ้ม
อืม ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น ไม่กินเหรอ
ไม่จิ้ม
อืม มือจิ้มเลย อืม
อร่อย
อืมอืม
มีกุ้งสองตัว
อืม อีแม่จะห่อกินอย่างนี้เลย กินไหม
ไม่กิน
อืม อร่อยมาก
อืม
อืม
เขาก็ไม่อยากกิน
หืม
เขาก็
ไม่จังอ่ะ จะกินแตง
อืม
นี่ กินอะไรค่ะ อืม อร่อยเนาะ หนูไม่กินเหรอเนี่ย
อืม
อร่อยนะหอมแดง อืม
ผมไม่ชอบ
มันขยับโต๊ะไปนู่นละ นี่ อืม
มันจะเปื้อนผ้านี้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
เปื้อนก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
อืมไม่เป็นไรเอาไปซักอ่ะ อืม
นี่ค่ะกุ้ง จิ้มน้ำจิ้มดู
อืมน้ำจิ้มดู
อือหื
อืม
อ
อร่อย
อร่อย
อร่อย อืม แม่ใส่นี่กินอร่อยแม่ใส่หอม อืม อืม
แค่หมูค่ะ
อร่อยมาก
นี่
อืม
กุ้งค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
อืม
แม่กินหัวเหรอ
อืมกินแล้ว อืม หนูกินแมงกะพรุนไหมอ่ะ
ไม่กินค่ะ
อืม ทำไมไม่ลองกินดูอร่อยนะ
ไม่อยากกิน
อืม
แกะกุ้งได้ง่ายมาก
เหรอ
ใช่ค่ะนี่หนูแกะ
อืม
นี่เลย อืม
เนื้อหวานนะ
ระวังเลยค่ะ
อืม
แตงกวา เล็กมาก
อืมให้กินอย่างนี้เลย อืม อร่อยมาก
อืม
อร่อย อืม อืม
อร่อยมาก
เนื้อกุ้งแน่นๆเนาะ
ใช่ค่ะ อืมนั่นๆ
อืม
กุ้งเหรอสองตัว
อืม
โอ้มันมัน มัน มันออกมาเลย อุ้ยอะไรอ่ะ มัน
มันกุ้ง
ฮะกินไหม มันกุ้ง
อร่อย อืม คำใหญ่ๆเลย
<laughs>
อืม
นี่ค่ะกุ้ง
อืม
เนื้อแน่นๆนะคะเราจะชิมให้ดู นี่เนื้อแน่นๆเลย แล้วจะกินหัวหางก่อน
อืม
นี่ค่ะลำตัว อร่อยมาก หวานหวานเลย นี่ค่ะ อ๋อ ทำทำออกนะ เดี๋ยวจะเอาขาออกก่อนนะคะ
อืม
กุ้งตก กุ้งตกอ่ะ
อืม อืม
นี่ค่ะ อืม เราจะกินคู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
อืม
ฉ่ำๆเลยค่ะ อืม อร่อยมาก
อืม
อืมส่วนหางของมันเดี๋ยวจะกินหาง แตงกวานี้นะคะ มันอร่อยมาก
อืม
แตงกวากรอบมาก
แมงกะพรุนเนี่ยแม่ลวกนานเกินอ่ะมันก็เลยเหนียวอ่ะ มันต้องลวกแป๊บเดียว มันถึงจะกินได้ อืม มือลอยทำไมอ่ะ
อืม
มือ
ฉันชื่อหน่อย
วันนี้เราก็อิ่มแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าเราก็มาอีกเนาะ
ค่ะ
มาด้วยกันเนาะ มาถ่ายคลิปกับแม่เนาะ ฝากเพื่อนๆหน่อย ฝากเพื่อนๆ เข้ามาดูช่องแม่หน่อย
ฮะ
ฝากเพื่อนๆ
ฝากเพื่อนๆมาดูช่องแม่หนูด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องมิ้นท์ พญาไพร ช่องของแม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ